ไปต่อครับใน quarter ที่2ครับด้วยวินในเวลาเดิน ทางด้านทีเอฟซีครับเสริมทางด้าน แบงค์สารดินมาครับ
ตั้งไปตั้งไปตั้งไป
แบ็คขวาครับเป็นทางด้านต่ายประธานครับ แพทย์จนกรยังอยู่ครับ playmaker คู่นั้นอ้ามเจียวงสเกียวครับ ส่วนทางด้าน โพไซซีครับ ยังใช้ชุดเดิมๆครับ เสริมมาที่2ท่านครับ3ท่าน ขยับบ่าลูกนี้ มีเสียงนกหวีดแล้วครับ เอาละครับจังหวะนี้ครับเป็นทางด้าน จะต้อนะ ตัดฟาว ก่อนที่จะปัก จัดมาลูกนี้สกิดเปลี่ยนแกนครับโอ้ยไม่ได้ครับนะเจอีโมจิครับ เจอีโมชั่น แต่ลูก set play ขึ้นมานะครับ วีบัญญัติโพธิกุลครับ วีบัญญัติ ผักอกครับจะต้อโดนตัดบอลได้ ขยับเข้ากลางลูกนี้ปั๊มบอลเอาแล้วครับให้มาที่อ้ำ
ไปไปไป ฝากเลยฝากเลยฝากได้อะ
กระตากโอ้โหใส่ก่อย ลูกนี้บอลตกครับแล้วใช้ตัวบังไว้ก่อนขยับย้อนขึ้นมา เบิร์ด
ขึ้นเลยขึ้นเลย แพ็คเลยแพ็คเลยแพ็คเลย
ขยับเข้ากลางครับ จะพลิกจะปิดเจอดีเลยไว้ครับขยับมาด้านขวา ให้มาลูกนี้เหลี่ยมนี้ครับเป็นด้านตอมธีรศักดิ์เอาแล้วครับแพทย์ธนกรเสือเท้าแล้วหักมาห้ามปล่อยแล้วต้อมลูกนี้ใส่ขวาเลยครับมา
สวยต้อมสวย ไปไปไป
ทางด้านต้อมบ้านโพละครับพุทธศิลป์
กูบอกอย่ายิงขวาไอ้ต้อมอย่ายิงขวา
สัญญาณนกหวีดมาครับตักเตือนนิดนึงครับพูดคุยนะ
ยิงซ้ายเอาเข้าซ้ายดิ
ครับจังหวะออกบอลไปลูกนี้ ออฟอนุสรณ์ครับนี่ครับจะได้ลูกพี่ลูก set play ขึ้นมา
แพ็คเลยแพ็คเลยแพ็คเลย แพ็คเลยแพ็คเลย
ออฟอนุสรณ์ วางขึ้นมาลูกนี้จะเช็ดแล้วครับไม่โดนครับทางด้าน จะไว้ อย่างได้ครับ วางขึ้นมา เก็บได้แดนกลางครับลูกนี้แพนนกร
ไปไป
กระดกมาให้ธนจต้อซ้ายไป
จะจับทำไม้ว่าแปรซ้ายเลยวะ
โอ ยธนจต้อมนะครับ ต้อมบ้านโพนะครับ จะยิงพวกซะแล้วนะครับ
ไอ้เต้ามายิงซ้ายยิงซ้ายไปเลยดิป้ายไปเลย
ไปกันต่อครับอนุสรณ์ครับนี่ครับ
ไม่ต้องจับแล้วยิงซ้ายเลย
อนุสรณ์ วางมาตรงนี้เกี่ยวได้ฮะลูกนี้เจอแท็กจากด้านหลังครับบอลได้เปรียบ ลูกนี้จับพลิกครับจับพลิกจับบิดแล้วลูกนี้จัดเท่าไหร่ครับ ใส่มันเหลือเกินครับลูกนี้ ชาววิทยาทุกคนครับ ตายประธานครับ ต้อมธีรศักดิ์ขวาให้ตาย มาแดนกลางลูกนี้เจ้าต้อแปะที่แบงค์สารดินไหลมาเก็บที่ต้อแพทนาดกรสืบท้าและจัดเลยไม่ได้โอ้โห
โอ้โห
ลูกนี้ทัดดอนนะครับได้ลูกเตะมุมนะครับของด้านทีเอฟซี
ฉลับฉลับฉลับเลย